เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ด้านบนเหรียญนะครับอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าห้าหนึ่งนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับตัวเลขห้าไทยตัวเลขห้าอาราบิกนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพระเศียรใหญ่นะครับก็จะเป็นเหรียญบางนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ ใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับสังเกตนะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญที่คัดมาเฉพาะเหรียญที่มีสภาพสวยนะครับวันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ นี่ครับพลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบนะครับก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ นี่ครับก็จะมีหลายเหรียญนะครับ มีทั้งหมดสิบสี่เหรียญนะครับ นี่ครับมีเยอะนะครับ ใส่ซองพลาสติกเอาไว้นะครับป้องกัน ไม่ให้เหรียญกระทบกันนะครับถ้าเหรียญกระทบกันก็จะเป็นรอยนะครับ ใส่ซองพลาสติกเอาไว้นะครับก็จะช่วยป้องกันรอยนิ้วมือได้นะครับ ป้องกันความชื้นนะครับป้องกันอากาศนะครับไม่ให้เหรียญเป็นสนิมนะครับ นะครับเป็นเหรียญที่คัดสภาพสวยๆนะครับเก็บไว้ในซองพลาสติกใสนะครับ วันนี้ก็มีสิบสี่เหรียญนะครับ เหรียญห้าบาท พระเศียรใหญ่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและเหรียญห้าบาท พระเศียรเล็กพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นะครับตอนนี้ก็ได้มาเยอะนะครับ ยังไม่รับซื้อเพิ่มนะครับตอนนี้ได้เยอะนะครับ มีเข้ามาเยอะนะครับปิดการรับซื้อนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก หก กรัม จำนวนการผลิต หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตก็จะน้อยกว่าเหรียญห้าบาท พศสองห้าห้าหนึ่ง ที่เป็น พระเศียรเล็กนะครับ เหรียญห้าบาท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียรเล็กนะครับ ก็จะผลิตออกมา สองร้อยยี่สิบล้าน สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเป็นเหรียญบางนะครับ เหรียญบางนะครับหนักหกกรัมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพศสองห้าหนึ่งพระเศียรเล็ก เหรียญหนานะครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญ ห้าบาท พระเศียรเล็กพศสองห้าหนึ่งมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะนำเสนอเฉพาะ เหรียญห้าบาทพศสองห้าห้าหนึ่งที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าจำนวน การผลิตก็เยอะนะครับหกร้อย ขออภัยนะครับ จำนวนการผลิต หกล้านสองแสน สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ ราคาขายนะครับก็จะขายกันอยู่ที่เหรียญละ แปดบาทถึงสิบบาทนะครับ ราคาขายนะครับก็มีขึ้นมีลงนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ราคานะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับส่วนราคาประเมินนะครับ เป็นแค่ราคาคร่าวๆนะครับ ส่วนการซื้อขายนะครับก็จะพิจารณาจากสภาพของเหรียญนะครับ และก็การตกลงนะครับระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ราคาประเมินนะครับ ถ้าผ่านการใช้นะครับก็จะขายกันเหรียญละแปดบาทถึงสิบบาทนะครับ ส่วน การรับซื้อนะครับตอนนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ตอนนี้ได้มาเยอะนะครับก็ปิดการรับซื้อนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมานำเสนอเหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ